Mari-P Channel เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน Add คิว อาร์ Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ แอ๊บแมนมาปิ๊งรักตอนที่สิบเจ็ดไม่ได้ชอบทุกคนชอบแค่ ด้านเอวาหลายวันต่อมานายน้อยตื่นได้แล้วค่ะนี่แปดโมงแล้วนะคะฉันต้องปลุกนายน้อยในทุกเช้าเหมือนเดิมแต่นายน้อยตื่นยากกว่าเดิมมาก เมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็ตีสามผู้กองถ่ายเสียงดังสุดๆไปเลย วันนี้ฉันต้องหาที่นอนใหม่แล้ว คนที่ลุกพรึบมองหน้าฉันเหมือนไม่พอใจเหมือนโกรธที่ฉันมาปลุก มองฉันทำไมคะนายน้อยให้เขามาใช้บ้านนี้เองนะ ทำไมเธอถึงได้หลับสบายนะ เธอนี่มันจะนอนได้ทุกที่เลยหรือไงฮะ เอ้า นอนไม่พอไงมาเหวี่ยงใส่ฉัน ฉันดึงคนเป็นเจ้านายให้ลุกขึ้นมาจากเตียงแต่เขากลับเกรงตัวไม่ยอมลุก ดึงแรงๆหน่อยดิกินข้าวตั้งเยอะไม่เห็นมีแรงเลย คนที่เกรงแขนดึงฉันเอาไว้ทำไมถึงได้กล้าพูดคำนี้ออกมาได้นะฉันพยายามจะโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อลากนายน้อยจนตัวโยกแต่เขาก็ยังไม่ยอมขยับแม้แต่น้อยเลย โอ้ยนายน้อยมันไม่ขึ้นนะถ้านายน้อยยอมลุกจ้า จ้าละ คนที่แกล้งกระตุกแขนฉันอย่างแรงจนถลาลงไปกับเตียงไม่มีความสวยงามแบบในนิยายที่มีอ้อมแขนมารอรับเพราะว่าหน้าทิ่มลงไปกับเตียงจริงๆอะ จะชงกาแฟให้กินไง โคตรไร้ศิลปะในการต่อรองเลยแล้วในนิยายฉันไม่ได้อารมณ์เหวี่ยงขนาดนั้นสักหน่อย ฉันออกจะนิสัยดีน่ารัก คนที่พูดฉีกยิ้มออกมาอย่างหน้าไม่อายนิสัยดีไม่ใช่แต่น่ารักอันนี้จริงฉันฉีกยิ้มจีบเจ้านายบ้างแต่เขากลับพลิกฉันลงบนเตียงอะอะอะไรเล่านี่มันเช้าแล้วนะเดี๋ยวพวกทีมงานกองถ่ายก็มากันแล้ว นัดชิงแดงเดือดหมดแล้วตอนนี้ฉันอยากจะยิงประตูบ้าง คนหื่นกดฉันลงกับเตียงฉันเลยต้องรีบผลักหน้าของเขาออกไม่เอาปากเหม็นคนไม่แปรงฟันไม่เอาหรอก อะไรนิดนึงก็ไม่ได้เหรอเธอนี่แม่งไม่น่ารักเลย แรงหอมหนักๆทำให้หัวใจของฉันมันเต้นตึกตักไม่หยุด เฮ้ยหอมแก้มงั้นเหรอ ทำยังไงดี อบยิ้มไม่ได้เลยอะเขาจะรู้ไหมว่าฉันเขินความเขินของฉันต้องหยุดลงเมื่อสายตาที่เย็นเยือกของเจ้านายหลีลงเหมือนจะบอกฉันว่า อะไรเป็นอะไรแล้วก็ลุกขึ้นจากเตียงทันทีเลยอะ นอนยิ้มอะไร ออกไปได้แล้วฉันจะแก้ผ้าจะดูหรือไง แล้วเสียงตะคอกดังๆก็ไล่ฉันตะเพิดออกมาจากห้องอีกแล้วนายน้อยนี่เอาใจยากสุดๆ ไปเลย ฉันเบะปากใส่คนเป็นเจ้านายที่ไล่ฉันออกจากห้อง และแน่นอนเขาปิดประตูใส่หน้าฉันแบบไม่แยแสฉันสักนิด ดุแบบเนี้ยไม่ให้หอมแล้วนะคะ <laughs> เมื่อกี้เขาหอมแก้มฉันด้วยแหละ น่ารักจัง ฉันเดินลงมาข้างล่างเพื่อช่วยพี่ทามดูแลทีมงาน ไม่ให้พวกนั้นทำข้าวของเสียหายป้าส้มที่บอกว่าจะให้ทีมงานจัดแจงข้าวของจากสถานที่ งานนี้ป้าส้มคงจะเหนื่อยสุดๆแล้วล่ะ อรุณสวัสดิ์ครับคุณเอวา เรียกไอ้แบบเดิมก็ได้นะคะ ไม่ต้องคุณหรอก เมื่อก่อนยังกอดคอได้เลย แบบนี้ฉันไม่ชินเลยละค่ะ จู่ๆพี่ทามก็มาสุภาพกับฉัน ฉันไม่ชินน่ะ ได้ยังไงล่ะครับ พูดแล้วก็อายอ่ะ ผมไม่รู้จริงๆนะว่าคุณเอวาเป็นผู้หญิง นายน้อยก็ไม่ได้บอกอะไรเลย ทำอะไรห่ำๆใส่คุณเอวาไปตั้งเยอะน่ะ แต่มาคุณๆแบบนี้ฉันไม่ชินนี่คะ เรียกเอวาก็พอ หรือน้องเอวาอย่างนี้ <laughs> ฉันฉีกยิ้มให้พี่ทามที่ตอนนี้ทำหน้าเหมือนรู้สึกผิดไม่เลิกกับเรื่องที่ผ่านมา เออครับ น้องเอวาแบบนี้เนอะ อือ ไอ้ทอม เสียงตะโกนของนายน้อยทำให้ฉันกับพี่ทามสะดุ้งจะตะโกนอะไรดังขนาดนี้ คนหรือลำโพงเนี่ย เสียงดังๆทำให้ฉันกับพี่ทามหันไปมองต้นเสียง ที่เดินลงมาจากบันไดพร้อมกับคุณเพชรที่หิ้วกระเป๋าเดินทางมาด้วย อ้าว ไหนคุณเพชรบอกว่าจะอยู่กับนายน้อยหนึ่งอาทิตย์ นี่แค่สามวันเองนะครับ ทำไมรีบกลับจังเลยอ่ะ พี่ทามถามคนที่จะกลับก่อนเวลา ไม่ใช่เพราะพี่ชายของฉันใช่ไหม คงไม่หรอก ไม่เห็นโทรหาหรือมากวนคุณเพชรเลย คงไม่ใช่หรอกเนอะ ทำไมรู้สึกถึงอาการหัวเราะเจือนๆได้นะ <sighs> เพราะฉันเบื่อไง เดินออกจากบ้านไปเจอใครก็บอกว่าเป็นผัวฉันได้เลย แม่งตื้อผิดน้องสาวมากเลยอะน้องสาวออกจะน่ารักน่าทนุถนอม แต่ทำไมอีพี่มันถึงได้หน้าถีบแบบนี้ ไปไอ้ทาม ฉันจะไป walk in ที่สนามบิน <laughs> พี่ชายฉันจริงๆด้วย สงสารคุณเพชรจัง แต่ยังไม่ทันที่คุณเพชรจะได้ไปไหนป้าส้มก็เดินมาหาเราพร้อมกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ผู้ชายร่างกำยำ สวมเสื้อสีชมพูพาสเทลกางเกงสีครีม ฉันได้แต่กุมขมับเพราะความอายในสีเสื้อของคนเป็นพี่ชาย ทำไมพี่ชายฉันถึงเป็นพวก pastel lover ได้ขนาดนี้นะ คุณคนนี้มาหาคุณเอวาค่ะ พี่ชายฉันค่ะป้าส้ม ขอบคุณนะคะ รบกวนป้าส้มจังเลยละค่ะ ฉันรีบวิ่งไปดึงพี่ชายของฉันให้เข้ามาใกล้ แต่เขากลับตกใจที่เห็นกระเป๋าเดินทางของคุณเพชรมากกว่า นั่นคุณจะไปไหนคุณเพชรน้ำหนึ่ง ไปเที่ยวกับผัวฉันนะดิ นี่ผัวหลวง นั่นผัวน้อย หลบ ฉันจะเดิน คนอะไรตามติดเหมือนแมลงวัน น่ารำคาญ คุณเพชรชี้ไปที่พี่ทามแล้วก็นายน้อย ก็จะลากกระเป๋าเดินผ่านฉันไปแบบไม่สนใจ เฮ้ย สงสารจีบสาวแล้วสาวเมิน ไม่รับสายหนีหน้า แบบนี้มันเกินไปแล้วนะ พี่ชายฉันเดินตามคุณเพชรแล้วก็รวบแบกขึ้นบ่าไปจากบ้านเลยอ่ะเดี๋ยวแบบนี้มันเข้าข่ายลักพาตัวแล้วนะ ฉันรีบวิ่งไปตามเขย่าแขนของนายน้อยให้ตามไป แต่นอกจากเขาจะไม่ตามแล้วยัง ไอ้ทาม ตามไปห่างๆ ถ้าไอ้เพชรจะฆ่าหรือทำร้ายก็เข้าไปขวาง หรือถ้าได้กันก็ปล่อยเลยตามเลย ฉันขโมยน้องสาวเข้ามาแล้ว ฉันยกพี่สาวคืนให้ อะไรนะคะ ยกให้ โอ้ยคนนะไม่ใช่สิ่งของ อ๋อ ยกให้ใช้กับสิ่งของที่ยังมีประโยชน์สินะ งั้นฉันบริจาคพี่สาวให้ ชะนีจะได้หนีคาน เก็บเอาไว้ก็ลกบ้าน คนที่พูดเดินเข้าห้องหนังสือเฉยเลย อ้าวอะไรกัน ไม่ห่วงพี่สาวตัวเองเลยเหรอ ยังไงพี่ชายฉันก็เป็นผู้ชายนะ พี่จะดูแลให้นะครับ ฮ่าไม่ให้ตายอะนะแทนตัวเองว่าพี่แบบนี้เขินเหมือนกันแฮะ พี่ทามีอาการเอียงอาย จนฉันยิ้มออกมา มันทำเอาฉันอดยิ้มตามไม่ได้เลย เอวา กาแฟ เสียงตะโกนจากห้องหนังสือทำให้ฉันต้องรีบเข้าครัวทันที ผู้ช่วยแฟนทาสเอ้ย อะไรกันแน่ เลือกมาสักอย่างสิ ด้านเพทาย ไปชงกาแฟถึงขั้วโลกเหนือหรือไง ทำไมป่านนี้ถึงยังไม่มา ผมเดินออกมาจากห้องหนังสือเพื่อตามหากาแฟที่หายไป ถึงได้เจอ ไอ้เวรผู้จัดที่มันชวนคนชงกาแฟของผมนั้นคุย อ้าว ผมกำลังจะบอกน้องเอวาเลยอ่ะ จะมาขอถ่ายฟุตเทจก็เลยขอให้น้องเอวาพาเดินทัวร์บ้านหน่อยนะครับ คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับ แค่ในบ้าน มันกล้ามาขอผู้ช่วยผมให้ไปช่วยมันอย่างนั้นเหรอ ก็เอาสิ ผมตอบออกไป แต่ทำไมมันถึงได้หงุดหงิดใจแบบนี้นะ ผมเดินไปหยิบกาแฟที่อยู่บนถาดพร้อมกับขนม ทำไมมองผมตาขวางอ่ะ ยอมยืนคุยกับมันตั้งนาน ก็คงอยากจะไปกับมันนั่นแหละนะ จะไปดูอะไรกันถึงไหนก็เชิญ เช ให้ฉันรอ แต่ตัวเองมาคุยกับผู้ชายเนี่ยนะ รับไม่ได้ ผมที่กำลังจะเดินกลับห้องหนังสือ แต่ต้องชะงักเมื่อได้ยินบทสนทนาของคนชงกาแฟ กับไอ้คนเช่าบ้านรายวันงี่เง่า ตอนนี้น้องเอวาปฏิเสธพี่ไม่ได้แล้วนะคะ เจ้านายน้องอนุญาตแล้วอะค่ะ เสียงที่บอกว่าเอวาของผมนั้นปฏิเสธแล้ว ผมเลยต้องซดกาแฟที่อยู่ในแก้ว และเดินกลับไปหาคนทั้งคู่ นั่นสิคะ เจ้านายอนุญาตแล้ว เอวาลากแขนไอ้ผู้จัดนั่นแล้วเดินหนีผมไปเลย อะไรกล้าเดินหนีฉันงั้นเหรอ ยีนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ เออ ไม่สนใจละ จะไปทำอะไรกับใครก็เชิญ คนอุตส่าห์จะมาช่วย ผมชะเง้อมองชายหญิงที่เดินคุยกันสนุกสนานผ่านหน้าต่างของห้องหนังสือ มันจะมีความสุขอะไรขนาดนั้น หัวเราะอะไรขนาดนั้น อยู่กับฉันไม่เห็นหัวเราะแบบนี้เลย จะไปเอาตัวยีนั่นกลับมาได้ยังไง เรียกใช้งานดีไหม ผมจะดูเป็นเจ้านายที่โคตรงี่เง่าเลยนะ อะไร นั่นมึงเก็บดอกไม้บ้านคนอื่นจีบหญิงงั้นเหรอ ไม่ลงทุนเลย ผมมองหญิงสาวที่รับดอกไม้จากชายหนุ่มด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะเงยหน้ามองหน้าต่างที่ผมยืนอยู่ ผมเลยต้องรีบหลบเพื่อไม่ให้เห็นว่าผมแอบดูเธออยู่ พวกนั้นคงกำลังจะกลับเข้ามาในบ้านแล้ว เอวา เธอมีความแตกต่างจากหนังสือที่ผมเคยอ่าน ถ้าไม่ใช่เรื่องบนเตียง เธอแทบไม่เคยปฏิเสธผมเลย เธอไม่งองแง ไม่ปลื้มใจกับของมากมายที่ผมให้ ตอนนี้ผมอยากจะเห็นมุมที่ต่างๆออกไป ไม่ใช่ว่าถ้าผมโกรธเธอจะไม่ทำ ถ้ามันไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์เรา สักวันเธอก็ต้องแอบไปทำมันอยู่ดี เหมือนโมนาไง เสียงเรียกเข้าที่ดังขึ้นทำให้ผมต้องดูชื่อคนที่โทรมาก่อนที่จะรับ Time calling มีอะไร คงไม่ใช่พี่สาวผมฆ่าคนตายไปแล้วนะ สายสนทนา ตายแล้วเหรอ ยังครับยังไม่ตาย แต่ไอ้หนุ่มนั่นเป็นมวยอยู่นะ ตอนนี้พากันมาถึงบางแสนแล้วครับ นายน้อยจะเอายังไงดี แกตามไว้ ฉันจะไปด้วยตัวเอง แล้วทำไมถึงไม่ตามมาตั้งแต่แรกล่ะครับ ก็ฉันเพิ่งจะอยากไปตอนนี้ แค่นี้แหละ จบสายสนทนา <laughs> เธอต้องรับผิดชอบพี่สาวฉันแล้วล่ะ พี่สาวผมกับพี่ชายเธออยู่บางแสนสินะ งั้นผมไปพัทยา เราจะตามดูแบบห่างๆ ห่างมากๆ มากในแบบที่มากๆ ผมที่กำลังจะเปิดประตูออกจากห้องหนังสือต้องชะงัก เพราะเสียงการสนทนา พี่จริงจังนะเอวา ถ้าเอวายังไม่มีใคร พี่ก็อยากจะขอให้เอวาคบกับพี่อย่างจริงจังอะ เสียงจากคนที่อยู่นอกห้องทำให้ผมต้องกำหมัดแน่น มึงยังมีโมนาอยู่แล้ว ทำไมยังกล้าพูดแบบนี้อีก ขอโทษนะคะ เอวามีแฟนไม่ได้หรอก พ่อได้เอากลับบ้านแน่ๆ และอีกอย่าง เอวามีคนในใจแล้วค่ะ ต่อให้เขาไม่รู้ แต่เอวาก็ควรจะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเขารู้ว่าเอวาคุยกับใครคนอื่น เอวาคงจะเป็นผู้หญิงที่ดูไม่ดีค่ะ ทำไมผมถึงได้รู้สึกเหมือนตัวเองโดนบอกรัก โดยไม่ต้องมีคำว่ารักเลย แล้วนี่ผมยืนยิ้มอะไรอยู่ ซื่อสัตย์อย่างนั้นเหรอ ชอบคำนี้จัง แต่พอผมจะผลักประตูห้องหนังสือออกไป ไอ้ผู้จัดมันก็เสือกวอแวไม่เลิก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนในใจจะตอบรับใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็มีโอกาส ฮะ เออคือ ฉันคิดว่าไม่ดีกว่า เราขึ้นไปดูข้างบนกันเนอะ ดีไหมคะ เสียงของเอวาที่ไกลออกไปทำให้ผมรู้ว่าเธอกำลังเดินไกลออกไปแล้วด้วยฝีเท้าที่เร็วขึ้น หนีอยู่งั้นเหรอ เพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านไม้เก่า การเหยียบลงบนพื้นกระดาน เลยทำให้มันได้ยินอย่างชัดเจนกับเสียงไม้ลั่น พี่อาจจะน่ารักกว่าคนในใจของเอวาก็ได้นะ น่ารักบ้าอะไร น่ารักบ้า น่ารักบออะไรของมึง วอนซะแล้วไอ้นี่ ผมผลักประตูออกไปอย่างแรงจนบานประตูกระแทกกับกำแพง ทำให้คนที่จีบกันอยู่ตกใจหันมามองต้นเสียงอย่างผม ผมเลยจัดการเดินไปอุ้มเอวาขึ้นพาดบ่า ก่อนจะหันไปมองไอ้เวรที่มันจีบคนไปทั่วตาขวาง นายน้อยปล่อยนะเฮ้ยนายน้อยจะทำอะไรอะคะ พี่ชายเธอลากพี่สาวฉันไปทะเล เธอจะต้องไปจัดการดิ อะไรวะ จะให้พี่สาวฉันที่ดีกับเธอโดนรังแกเหรอ เธอนี่มันต้องเป็นคนยังไง ถ้าไปทะเลผมไปด้วย ไอ้เวรนี่จะตามเอวาไปทุกที่เลยหรือไง พรุ่งนี้เปิดกล้องไม่ทำงานเหรอ ยุ่งอะไร คนในครอบครัวผมเหรอ ผมหันไปถามตัวเสลอ มันทำให้อาการอยากจะสุภาพของผมนั้นแทบจะหมดไป ผมก็เป็นเพื่อนกับพี่ชายเธอนะ เฮ้ยเสือกจริงๆ ใครสนแก้กัน ผมอุ้มคนตัวเล็กไปขึ้นรถที่จอดอยู่ที่หน้าบ้าน แน่นอนเธอไม่พอใจผมแน่ๆ เพราะเธอทำหน้างอนเป็นตูดไง งอนไปงอนไป เพราะฉันอารมณ์ดี อารมณ์ดีอะไรไม่รู้แต่ที่รู้อารมณ์ดีมากๆ นายน้อยพี่นิวจะตามมาหรือเปล่า นั่นเขาไปขึ้นรถแล้ว วุ่นวายกับชีวิตเราเนอะรัดเข็มขัดดีรออะไรอ่ะ จะพาไปตามจับพี่เธอกัน ผมพูดออกไปแบบนั้นแหละเพราะว่าเราจะไปคนละจังหวัดไง ใครจะไปสนว่าพี่เธอจะเจาะไข่แดงพี่สาวฉันไหม คนอย่างเพชรถ้าไม่มีใจไม่มีทางยอม ยอมให้เขาลากไปมีใจแหละแต่เล่นตัว ขอโทษแทนพี่ชายฉันนะคะ พี่ชายฉันชอบผู้หญิงดุอะเป็นทุนเดิม คุณเพชรคือสเปคเลย แต่ฉันไม่นึกว่าจะทำให้รำคาญได้แบบนี้ อย่าโกรธพี่ชายฉันเลยนะ เขาเป็นคนดีมากๆ ถ้าจะมีใครผู้ชายคนไหนบนโลกที่จะน่ารัก พี่ชายฉันเลยล่ะค่ะ คนที่คิดว่าผมจะโกรธที่พี่เธอตามติดพี่สาวผม ผมจะไปโกรธทำไม ในเชียงใหม่มีใครกล้าจีบเพชรน้ำหนึ่งไม่มี นี่คงเป็นผู้ชายคนแรกในรอบสิบปีละมั้งที่กล้าเข้ามาจีบ แล้วฉันน่ะ เอ๊ะ ทำไมถึงคิดว่าตัวเองอยู่ในหมวดน่ารักได้นะ ฉันยังโกรธอยู่นะนายน้อยทำเหมือนฉันไม่มีหัวใจเลย แถมพี่นิวยังชอบมาแตะตัวฉันฉันไม่ชอบ คนที่งอนมองออกไปนอกหน้าต่าง ผมเลยเอื้อมมือไปแตะตัวเธอนิดนึง ไม่เห็นสะดิดสะดิ้งแฮะ หิวมะ หิว ดูแลนายน้อยมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย ทำไมชอบมาทำดีตอนที่ฉันโกรธไปแล้วล่ะคะ ทำไมฉันถึงได้งี่เง่าหายโกรธทุกที แล้วคนที่พูดก็หันมามองผมตาขวาง อะไร มองทำไมฉันผิดอะไรหรือไง เอวา อะไรอีกล่ะคะ วันนี้เธอน่ารักนะ วันนี้ผมอารมณ์ดี ผมก็ควรจะชมคนที่ทำให้ผมอารมณ์ดีสิ เอ๊ะ ฮะ ทำไม คุณเป็นใครคะ ออกมาจากร่างนายน้อยของฉันเดี๋ยวนี้เลย เอาคำว่าน่ารักคืนมาได้แล้ว อีนี่เหลือเกินเลย แต่ก็น่ารักจริงๆนั่นแหละ <laughs> ยิ้ม ยิ้มแบบนั้นนั่นแหละ มันก็สดใสดี เพราะมันพาเอาคนที่นั่งข้างๆอย่างผมสดใสไปด้วย พี่ชายเธอชอบผู้หญิงดุๆ เธอเองก็ชอบผู้ชายดุๆด้วยปะ ผมแกล้งแหย่คนที่นั่งยิ้มไม่หุบ ชอบนายน้อยอะค่ะ ไม่ได้ชอบผู้ชายดุทุกคน คนที่ตอบออกมาพร้อมกับยิ้มหวานจนตาปิด ผมเลยเอามือไปปิดหน้าเธอซะเลย พูดอะไรหน้ามีอาย ผมรีบดึงหน้าทำเสียงเข้มแม้จะแอบยิ้มในใจก็ตาม น่ารักเนอะ ชอบแค่ผมไม่ได้ชอบผู้ชายทุกคนงั้นเหรอ <laughs> อีกด้าน สายสนทนา ว่ายังไงพ่อนิว อาครับ น้องโดนลักพาตัวขึ้นรถไป ตอนนี้ผมกำลังขับตามออกไป จะถึงพัทยาอยู่แล้วล่ะครับ ว่ายังไงนะ แชร์ location ให้อาหน่อย อาจะตามไปเดี๋ยวนี้ ใครมันกล้าเอานางฟ้าของอาไปมันได้เห็นดีกันแน่ๆ ครับ ผมจะตามไปเรื่อยๆก่อน โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วสิคะ เฮ้ย อีตาผู้จัดของเราเนี่ย ขี้ฟ้องชะมัด ฟ้องพ่อเอวาแบบนี้ พ่อเอวากำลังจะตามไปแล้ว แล้วแบบนี้น้องจะยังได้อยู่ที่นี่ต่อไหม คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเป็นคุยกับแพ็คหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยล่ะ